ส่วนสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์นะครับร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดโครงการอบรมทักษะรู้เท่าทันสื่อกีฬาเพิ่มองค์ความรู้ให้กับสื่อกีฬาในยุคดิจิทัลครับ ดร.ชาญวิทย์ผลชีวินรองประธานคณะกรรมาธิการ กีฬาวุฒิสภานะครับพร้อมด้วยนายวันกล้าขวัญแก้วนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เปิดตัวโครงการอบรมทักษะรู้เท่าทันสื่อกีฬาเพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างสร้างสรรค์และเป็นบรรทัดฐานให้คนที่ติดตามสื่อในช่องทางต่างๆได้รับข่าวสารที่ถูกต้องกำหนดจัดอบรม 4 ภูมิภาคทั่วประเทศไทยครั้งแรกที่จังหวัดราชบุรีวันที่ 17-18 กันยายนครั้งที่ 2 ที่จังหวัดภูเก็ตวันที่ 29-30 ตุลาคมครั้งที่ 3 ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันที่ 17-18 ธันวาคมและครั้งสุดท้ายจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันที่ 21-22 มกราคม 2566 ครับ ดร.ชาญวิทย์เปิดเผยว่าเป็นโครงการที่ดีในการส่งเสริมการผลิตสื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์
โครงการที่ดีที่สุดโครงการหนึ่งนะครับที่ เคยได้เห็นมาเลยนะครับในการที่จะผลิตสื่อที่ปลอดภัยและก็สร้างสรรค์ออกไปนะครับก็ถือว่า เป็นโครงการที่อยากให้มันเป็นลักษณะโครงการที่ยั่งยืนจริงๆครับ
ด้านนายวันกล้าเผยว่าอยากให้สื่อทั้งเก่าและใหม่ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเพื่อเพิ่มองค์ความรู้ในการผลิตสื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ
ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายเรื่องของการอัปเดตเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็อัปเดตในเรื่องของจริยธรรมระเบียบต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในคู่มือในการที่เข้าไปอบรมสัมมนาในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยจะได้มีองค์ความรู้ ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเป็นสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์และก็เป็นสื่อที่ดี